สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาเก็บ กาลูปาโร หรือว่าแคนเบอรี่นั่นเองจ้ะ ป่าแคนเบอรี่เป็นยังไงนะจ๊ะ พระเอกก็จะเตรียมทางแล้วจ้ะเดินไปทางนู้น บรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะ ลูกแคนเบอรี่ เรา ไม่สามารถที่ตักเลยจ้ะ เราเก็บมือทีละหน่อย อันไหนนิ่มเราก็ไม่เอาจ้ะ เต็มมือแล้วก็ ลูบมือ รูปแบบนี้แล้วก็เก็บ ซูมให้ดู เก็บทีละหน่อยละหน่อย แตกละ มองไม่เห็น ฟ้าแจ่มใส เอาพริกเกลือ ทำพริกเกลือมาจากบ้าน คลุกเคล้า กาลาปะโล คลุกเคล้าข้าวพริกเกลือ พริกเกลือเหลือน้อยแล้ว เราต้องเติมปลาร้า นิดนึง ไม่เอาเยอะ อืม แดงๆ อืม อร่อยมาก สดๆในปาก
Kuuma.
ร้อน แกบอกว่าร้อน
Filmi loppu.
เอลูปู ตายไม่ได้นี่พระเอกเก็บไว้ไกลจ้ะ
Aurinko paistaa, ei tule hyviä kuvia.
แดดมาแรง แล้วก็ร้อนแล้ว อันไหน นิ่มๆเราไม่เอาจ้ะเอาแต่แข็งๆ
Maisemat, maisemat on kauniita. Ruskaa jo näkyy.
ตัวนี้ก็หลาย เบาะนั่งเกาหลีนี่ตอบโจทย์มากจ้ะสำหรับการเก็บอันนี้นะ แดงแบบนี้ได้ เก็บตั้งนานได้ครึ่งคุก ไม่ได้เต็มเลย นี่จ้ะ ของพระเอก โอ้โหหนักมาก มือละกิโลโอ้โหหนัก
Painava marja.
สิบกิโลนะ
Painaa enempi kuin
ถ้าขายกิโลนี่ได้กระตังหลาย
ämpäri.
อันนี้ได้ แค่นี้จ้ะ คลิปนี้ขอลาได้จ้ะ บ๊ายบาย